เอานะพี่น้องครับ ไปเบิ่งบาดนี้ กุ้งสิได้น้อยได้หลายปานใดครับ หลังจากที่เฮาใส่ไว้ผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่แหละครับ คาแต่ดำนาอยู่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นพร้อมๆ กันเนาะครับเนาะ ก้อยใส่แลงสิได้น้อยได้หลายส่ำใดมาเบิ่งครับ วิธีหากินแบบอีสานบ้านเฮา ซุมื้อใส่แบบใหม่ โอ้ ปลาก็เข้าพี่น้อง โอ้ ขาวจากผากพี่น้องเอ้ย หมานเด้อ ทุลักทุเลแน่ครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งขาวๆ นะครับ แม่นเบิดเด้อ ลงกันพี่น้อง สันลงครับ สันลง ตรงไหนที่มันหลุดจาก ครับ บ่แม่นครับ เปิดแฟลชให้พี่น้องกัน นี่นะ มาแกะลุ้นพร้อมๆ กันครับ ให้เสียวสูตรผมไปใส่ก็ได้เลยครับผม หรือมีสูตรอื่นก็ได้ครับ นี่ผลงานครับอันนี้ ปลากระเดิดกับเขา โยนให้ปลาดุกกินนะครับ ถือว่าผ่านครับ กุ้งใสงามเลยครับ ก้อยใส่ค่ำๆ แลงๆ ใส่แบบนี้ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ กล่าวว่าสวัสดีครับ